บทนำ เอกลักษณ์ใหม่แห่งความเรโทร Yamaha XSR เก้าร้อย คือมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่และสไตล์คลาสสิกได้อย่างลงตัว ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่หลงใหลในดีไซน์เรโทร แต่ยังต้องการสมรรถนะจากเครื่องยนต์และเทคโนโลยีระดับสูง นี่คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่รักความแตกต่าง และแสวงหาความมันในทุกเส้นทาง การออกแบบที่ย้อนยุคแต่ทันสมัย XSR เก้าร้อย มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยุค แปดสิบ เอส และ เก้าสิบ เอส แต่มีการปรับแต่งให้เข้ากับยุคปัจจุบัน ด้วยโครงสร้างตัวถังที่ปราดเปรียว ไฟหน้าเลดทรงกลมล้ออัลลอยแบบสปอร์ต และเบาะนั่งที่ออกแบบให้เข้ากับสไตล์ Café Racer โดดเด่นทุกมุมมองไม่ว่าจะจอดอยู่เฉยๆ หรือวิ่งอยู่บนท้องถนน ขุมพลังแรงจากเครื่องยนต์ ซี พี สาม หัวใจหลักของ Yamaha XSR เก้าร้อย คือเครื่องยนต์ สาม สูบเรียงขนาด แปดร้อยแปดสิบเก้า ซีซี แบบ ซี พี สาม ซึ่งเป็นเครื่องเดียวกับที่ใช้ใน เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ให้พละกำลังถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า แรงม้า แรงบิด เก้าสิบสาม นิวตันเมตร มาพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำและเกียร์ หก สปีดพร้อม slipper clutch ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและขับขี่ได้สนุกทุกช่วงความเร็ว เทคโนโลยีการขับขี่ล้ำสมัย Yamaha XSR เก้าร้อย ไม่ได้มีดีแค่ความแรงแต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจขณะขับขี่ เช่นระบบ Traction Control ปรับได้ สาม ระดับ ระบบ Wheelie Control ระบบ Quick Shift ทั้งขึ้นและลง รวมถึง Cruise Control ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานและหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สามจุดห้า นิ้วที่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้ระบบ IMU หก แกนที่ช่วยวัดการเคลื่อนไหวของรถในทุกทิศทาง ระบบกันสะเทือนและเฟรมใหม่ โครงสร้างเฟรมของ XSR เก้าร้อย เป็นแบบ Beta Box ที่พัฒนาขึ้นใหม่ช่วยให้ตัวรถมีความแข็งแรงแต่เบา ทำให้ควบคุมง่ายแม้ในทางโค้งระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และโช้คหลังเดี่ยวปรับระดับได้ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือบนถนนภูเขา ระบบเบรกและความปลอดภัย XSR เก้าร้อย มาพร้อมดิสเบรกหน้าคู่ขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์แบบเรเดียลจาก Brembo และดิสหลังเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบ เอ บี เอส แบบ Dual Channel ช่วยให้เบรกได้มั่นใจในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะต้องหยุดกระทันหันหรือลงเขา ท่านั่งและการควบคุม หนึ่งในจุดเด่นของ XSR เก้าร้อย คือท่านั่งที่ถูกออกแบบมาให้ขี่สบาย ไม่ก้มมากจนเกินไปและไม่ชันจนรู้สึกเหนื่อยเบาะนั่งสูงประมาณ แปดร้อยสิบ มิลลิเมตร เหมาะกับผู้ขับขี่หลากหลายช่วงตัว แฮนด์บาร์ที่กว้างช่วยให้ควบคุมทิศทางได้ง่าย โดยเฉพาะเวลาขี่ในเมืองหรือลัดเลาะในเส้นทางที่มีโค้งเยอะ สไตล์ที่ปรับแต่งได้ XSR เก้าร้อย ยังเหมาะสำหรับสายคัสตอมที่ชอบปรับแต่งเพราะโครงสร้างและชุดแต่งที่ออกแบบมาให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นเบาะทรงต่างๆการ์ดไฟหน้า หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนล้อก็สามารถทำให้ XSR เก้าร้อย ของคุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ราคาจำหน่ายในประเทศไทย สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย XSR เก้าร้อย อยู่ที่ประมาณ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อาจมีการเปลี่ยนแปลงตามโปรโมชั่นหรือภาษีนำเข้า ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้รับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับรถในคลาสเดียวกัน สรุป สำหรับใครที่ควรเลือก XSR เก้าร้อย Yamaha XSR เก้าร้อย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ที่ไม่เหมือนใคร ทั้งในด้านดีไซน์และสมรรถนะเหมาะทั้งกับการขี่ในชีวิตประจำวัน และการออกทริปทางไกลสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์เป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับผู้ที่หลงใหลในกลิ่นอายของความเรโทร แต่ไม่อยากทิ้งเทคโนโลยีอันทอ หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นสไตล์ชีวิต Yamaha XSR เก้าร้อย อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอยอยู่ก็เป็นได้